เจอแล้วจ้ะ อือหือเสียไปกันหลาย โอ้ เห็นไหมพี่น้องเห็นหลายอยู่จ้ะ เก็บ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 ก่อน เก็บตัดขามันก่อน โอ้ยเห็นเห็นหลายอยู่จ้ะพี่น้องป่านี่ บ่ได้จ้ะ ตีเก็บกองไว้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ตีตัดขาใส่กระป๋องกระป๋องเลยจ้ะ นี่นะคะฟังถ้าคุณกันนี่ เห็ดนางไก่บ่นี่ อยู่ใกล้ๆนี่จ้ะ นะคะแม่นบ่ บ่แม่น เห็ดอะไรไม่รู้ อุ๊บนี่ กลุ่มหนึ่ง เพื่อพี่น้องเห็นตีเก็บเห็ดในป่าบลูเบอร์รี่ อยากตัดบลูเบอร์รี่ทิมเด้ตี อือหือ เห็ดป่านี่ก็หลายอยู่จ้ะแต่ว่าก็เสียไปก็หลายคือกันเนาะ เสียไปก็เยอะจ้ะ แต่ว่าเอาที่ฟ้าวเก็บเอา มันเสียจ้ะพี่น้องเสียดายเนาะ บ่ได้จ้ะ เสียเต็มเลย แต่ว่าก็เสียไป หลายแห้งบ่พี่น้องเด้อ เสียดายไหมจ้ะเดี๋ยวตีเลือกเอาก่อน นะนะ บ่ได้เลยจ้ะ เสียดาย อันนี้ได้บ่ ยามมันหลายๆเข้าบ่พอเนาะมาพอตอนมันเฒ่านะ บ่ได้จ้ะดิ ตอนแบบอันนั้นอ่อนเท่ากับบ่พอกันเนาะ ป๊าดหลายค่ะพี่น้อง โอ้ยปลานี่ สุดยอดอีหลี อืม เก็บไปค่ะ ปีนี้หลายปีหน้าจะเป็นจังใดเนาะที่สิบอกว่าโซนนี่ทั้งทั้งแถบเลยจ้ะแสดงว่าปลามันไม่ค่อยมาเก็บเลยนี่ ทั้งแถบเลย มันจึงเสียขนาดนี้เนาะ แสดงว่าไม่มีใครมาเก็บ พูดนะเต็มเลยจ้ะ เห็นบ่ฟังทางพุ้น แต่ตีเขาเก็บตรงนี้ก่อน ฝนก็คือตกดินเนาะ อยากจะเก็บแบบฟินๆพี่น้องเบิ่งก็ต้องฟ้าว ดอกมันน้อยมันแข็งอยู่จ้ะ แต่ที่ว่าบ่มีดินทรายหลายก็ ปัดนิดหน่อยก็พอ ทำเวลาเด้อบัดที่นี่ อืม กล่องก็จักสิเป็นจั่งใดเด้อค่ะตอนถ่ายทำแล้วเนาะ นั่นแน่นค่ะ ฝนมันตก เวลาถ่ายทำมันก็จะไม่ดีเนาะ โอ้ย พี่น้องงามคักจ้ะ ตรงข้างๆก็เป็นน้ำตก นะ เก็บตรงนี้แหละจ้ะ ดึงไว้ก่อนค่อยตัดขา โอ้ย มันเปื่อยเนาะบ่ได้จ้ะ อันนี้ได้บ่ บ่ได้จ้ะเสียหมดแล้ว อันนี้ก็บ่ได้ บ่ได้จ้ะพี่น้อง ปลานี่มีทุกจุดจ้ะบ่บ่ได้ แต่ว่าเสียไปส่วนใหญ่เนาะ แต่ว่ามีทุกจุดอีหลีจ้ะ บ่ได้จ้ะ บ่ได้เอาสิเอาได้เนาะ ฝากทางคุณก็มีฝากนี่ก็มี เบิ่งดูพี่น้อง เห็ด พูนเต็มเลยจ้ะ ปฏิโท ฝนก็แห้งตกมาที่นี่ นี่บ่ได้ แต่ก็ห้อยสัตว์เล่น หลายจ้ะ เสียดายเด้เนาะ พอกันเมื่อวันเสาร์อีกแล้วจ้ะ ที่บ่ได้เอาแนวติดหน้าอกมาบ่ได้จ้ะ ถ่ายแน่บ่ได้ถ่ายแน่เด้อจ้ะพี่น้องเด้อ เพราะว่าหม้องไหนมันเละแห้งติก็บ่ถ่ายจ้ะ เพราะว่ามันบ่เป็นตาเก็บเนาะ เดี๋ยวพอเอาได้สิก็ถ่ายให้เบิ่งนะคะ เห็ดมันหลายจ้ะแต่มันแฮ่งเสียหลายคือกันเนาะ อือฮึ ดูค่ะอันนี้เป็นสีเหลืองเนาะ ทรัคคันเทเลล่า นี่ สีเหลือง ปัดหน้ากล่องกันเด้อจ้ะ เก็บ แล้วค่อยตัด ตอนตัดบัดไม่ได้ตัดให้เบิ่งเด้อจ้ะพี่น้อง เพราะว่าตีต้อง ฟ้าวเก็บฟ้าวออกเนาะ เดี๋ยวจะบ่สบายค่ะ กลับไปนี่ก็ไปอาบน้ำกินยาแล้วพี่น้อง ส่งบ่สบายอยู่ กล้องกล้องกล้อง ป่านี่สุดยอด ถ้าบ่เสียนี่ค่ะได้หมดเลยเดี๋ยวนี้ อ่ะปีหน้าเขาค่อยมาเดี๋ยวคนนี้เนาะ ปีนี้ก็ เลาะป่าไปเรื่อยจ้ะ เห็นหม่องใหม่ไปเรื่อย หาป่าใหม่ไปเรื่อยๆจะได้มีหลายหม่องมองเก็บเนาะ ไป เจอเห็ดป่าใหม่ๆไปเรื่อยเนาะ ฝนจะก็บ่หยุดให้ข่อยตกเอ้ยบ่หยุดให้ข่อยเก็บเนี่ยเนาะ บ่หยุดให้ข่อยตกว่าซั่นว่ะ เพราะมันสั้นนะคะมันสิแบบว่า มัน ตั้งกล้องตัดบ่ได้เนาะ ก็จะเก็บโยนไปก่อนจ้ะ มันจะได้ไม่เลือกอีกรอบนึงแต่มันเสียเราก็บ่เอาไปให้เพิ่นเนาะ อือหือ เห็ดดำก็มี เก็บไปนะ ตะกร้ามาสองใบจ้ะ เก็บรอบไปใหญ่มาก อืมบ่ได้จ้ะตัวนี้เสียแล้ว ข้างล่างได้บ่ อืม โอ้ยลื่นลื่นลื่น เหวเด้อตีเอ้ยเหวเด้อจ้า ดำดำ โอ้โหป่านี้สุดยอดจ้ะ เห็ด แต่ก็เสียหลายคักเสียดายไหม สิเฮ็ดหยังอยู่เนาะคือมาพอ ป่านี่ป่าสุดท้ายนะบัดเนาะ สุดท้ายคือแบบว่ามันเสียนะคะ เนาะ เมื่อก่อนคือบ่พอ อืม ตีสิเก็บกองไว้ก่อนเด้อวันที่นี่ ฟ้าเก็บฟ้าออกเด้อบัดนี้ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ อืมบางเทื่อที่อาจจะบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งทุกจุดนะจ๊ะ โอ๊ยโอ๊ยลื่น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  ขนาดว่าดอกน้อยก็ยังแค่นั้นเลยค่ะปลานี่ ก็ยังแบบว่าเละเลยเนาะ บ่ได้จะเสีย อือหือ ปุ่นน่ะเห็นบ่พี่น้อง ได้บ่บ่ได้ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ ถ้าเอา อันนั้นเนี่ย แล้วขาดหน้าอกมากก็สิปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตัดขาไปเลยจ้ะ เนาะแต่บ่ได้เอามา เอามาก็อันคือเก่าค่ะเพราะว่าฝนมันตกจั่งซี้มันบ่มันบ่ เฮ็ดคลิปบ่ได้ดีดอกจ้ะ เอาตัดขาก่อนบัดทีนี้จ้าแล้วตีก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะหิวข้าวแล้วเนาะ พ้อกันคลิปหน้าจ้ะสวัสดีค่ะ